สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 21 กรกฎาคม ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับ ให้สีทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วย ถ้ามีเวลาก็ต่อที่ลาวพัฒนาให้สีทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเช่นเคย ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเช่นเคย ก็คลิปพาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับเนาะแถวพระประแดงนะครับเนาะ แถวใกล้ๆสะพานภูมิพลนะครับเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆเข้ากันไปนะครับเนาะชมธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับ ถ้าสายรักธรรมชาติก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเช่นเคย บางกระเจ้านะครับเนาะสวนบางกระเจ้าใครเคยมาตลาดบางน้ำผึ้งครับเนาะก็เลยมาหน่อยเดียวเนาะก็ถึงเลย วิ่งเส้นเดียวกันนะครับ รักธรรมชาติแนะนำนะครับเนาะแนะนำพาครอบครัวพาลูกๆหลานๆมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์ ตามปั่นจักรยานตามอุโมงค์ต้นไม้นะครับ บรรยากาศดีมากครับเนาะใครชอบวิ่งก็วิ่งได้ครับเนาะใครชอบวิ่ง ใครชอบเดินก็อย่างที่เห็นในภาพครับก็เดินได้ สายปั่นจักรยานก็ปั่นจักรยานแล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ ทำอุโมงค์ต้นไม้บรรยากาศดีครับเนาะชอบมากบ่าวสารามชอบลมเลื่อนดีครับเนาะ ยิ่งหน้าฝนเนาะเย็นดีมากครับเนาะ ต้นไม้ก็เขียวขจี ปั่นจักรยานเป็นครอบครัวอย่างที่เห็นในภาพนะครับเนาะบ่าวสามชอบแนวนี้ครับเนาะชอบบรรยากาศ สูดอากาศบริสุทธิ์นะครับเนาะ ทำงานก็อากาศไม่ค่อยดีครับเนาะก็อากาศบริสุทธิ์สบายใจดีครับเนาะ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางคุยในตัวเหมือนเดิมครับเนาะเน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะดูธรรมชาติบ้านเราสวยๆงามๆเข้ากันไป ดูปลาดูนกดูไม้ชมนกชมไม้ไปนะครับเนาะ ให้เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะแนวทางก็ย้ำมาเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันครับเนาะเป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดเข้ากันไป ถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางถูกทุกวันอย่าไปเชื่อนะครับเนาะอย่าไปเชื่อ ถูกผิดเข้ากันไปในของจริงนะครับเนาะของจริง ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะเมื่อวาน แนวทางที่บ่าวสามให้ไปก็อย่างที่บอกครับเนาะเน้นไปที่รอบ5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับเนาะพอมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับเนาะ5 โมงถึง1 ทุ่ม ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับ ก็อย่างเมื่อวานเป็นต้นครับเนาะ ก็หลายวันครับเนาะไม่ใช่แต่เมื่อวานหลายวัน รอบ4 โมงเย็นนะครับเนาะก็ ออก274ครับเนาะ ตัวเน้นเลยครับเนาะ274ไปออกรอบ4 โมงเย็น เสียดายครับเนาะตัวเน้นนี่ต่างหาก274 47เสียดายนะครับเนาะ ไม่มีโชคครับเนาะ ให้เราเน้นไปที่5 โมงครับเนาะถึง1 ทุ่ม ถ้าใครจะไปจัดมาตั้งแต่4 โมงก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวกเลย รอบ5 โมงครับเนาะรอบที่เราเริ่มจริงๆคือรอบ5 โมง2ตัวล่าง13 3ทุนก็796นะครับ13กับ796 13เราไม่มีครับเนาะ796เราก็ไม่มีนะครับ เรามีแค่78 87ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เราไม่มี ก็มาที่รอบหนึ่งรอบ6 โมงครับเนาะรอบ6 โมง2ตัวล่างก็00เบิ้ลบ่อยครับรอบ6 โมงไม่เบิ้ลบนก็เบิ้ลล่างครับเนาะ รอบ6 โมงหลังๆนี้เริ่ม เหมือนมีงานนะครับเนาะไม่เบิ้ลบนก็เบิ้ลล่าง ส่วน3ตัวก็545นะครับเนาะ00กับ545 00เราไม่มีนะครับเนาะ545เราก็ไม่มีเรามีแค่43 34นะครับเนาะ ไม่มีนะครับเนาะไม่มี ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะอย่าเบิ้ลเลยนะครับเนาะอย่าเบิ้ลเลยออกธรรมดาก็พอนะครับ ก็มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP 2ตัวล่างก็25 3ตัวบนก็241นะครับ25กับ241 25เราไม่มีนะครับเนาะ25ทั้ง2ทั้ง5เราไม่มีสักตัวเลยห่างไกลความเจริญนะครับเนาะ241ก็เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะเราให้40พี่เขาก็ออก41เราอ่อนไปแต้มหนึ่งครับเนาะก็เสียดาย ก็ วันนี้แก้ตัวใหม่นะครับเนาะสำหรับคอฮานอยเมื่อวานพลาดไปนะครับเนาะพลาดไป วันนี้ลุ้นกันใหม่นะครับ จะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้แล้วยิ่งยุ่งก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน สำหรับคอฮานอยนะครับเนาะใครสะดวกจดไว้นะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เด่น2เด่น0นะครับเด่น2เด่น0จับคู่ก็20 23 24 25 30 50 53 54ทวนกันนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น2เด่น0จับคู่ก็20 23 24 25 30 50 53 54นะครับ8คู่ก็ให้เน้นไปที่50 20 25 25เป็นตัวที่ออกเมื่อวานครับเนาะถ้าใครจำได้ รอบ 1 ทุ่มครับเนาะ รอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ ออกต้น 25 วันนี้ก็เอามาอีกนะครับเนาะ เอามาอีก เป็นตัวเน้นอีกต่างหากนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย ก็อย่างที่บอกครับว่าฮานอยออกแล้วออกได้อีกนะครับ ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องครับเนาะ บางทีออกวันเดียวกันครับเนาะ เลขไหลครับเนาะ ออกรอบแรกมาออกรอบสอง บางทีรอบแรกมาต่อมารอบสามก็มีนะครับ <coughs> ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ชอบก็ตัดไปครับเนาะ 25 ถ้าใครไม่ชอบครับเนาะ ตัดไป แต่ฮานอยเหมือนชาวบ้านก็อย่างที่บอกนะครับเนาะ อยู่ที่การดักจังหวะว่าใครดักทางถูกก็ดีไปนะครับเนาะ ก็ชุด 3 ตัวก็มีลุ้น 4 ชุดเหมือนเดิม วันนี้ก็มี 350 352 325 354 นะครับ 4 ชุด ชุด 3 ตัว 4 ชุดนี้ก็เน้นไปที่ 350 320 325 แล้วก็ 354 นะครับ เอ้ย 35 325 เน้น 3 ชุดนะครับเนาะ เน้น 3 ชุด ชุดสุดท้ายไม่ได้เน้นนะครับเนาะ ชุดสุดท้าย ชุด 3 ตัว ชุด 2 ตัว ชุดเดียวกันครับเนาะ ชุดนี้ดูให้ดีนะครับเนาะ ชุดเดียวกัน แค่หลักร้อยมาวางข้างหน้าเฉยๆครับเนาะ ก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนครับเนาะ สำหรับทางฮานอยวันนี้ วันนี้วันที่ 21 นะครับเนาะ มันจะลงวันที่ไม่ผิดครับเนาะ 21 เร็วมากนะครับเนาะ แป๊บเดียว เดือนนี้จะหมดแล้วเนาะ เดือน 7 จะหมดแล้ว เร็วๆ มาก แต่ละปีเห็นปฏิทินแล้วตกใจครับเนาะ เร็วมาก จะรีบไปไหนแป๊บเดียว อีกหน่อยก็จะสิ้นปีครับเนาะ แป๊บเดียวค่อนปีแล้ว เร็วมากครับเนาะ เร็วมาก เร็วจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้าครับเนาะ ตัวเน้น วันนี้ก็มี 50 20 25 นะครับ 50 20 25 สามคู่นี้นะครับ จัดไปนะครับเนาะ สำหรับคนงบน้อยครับเนาะ ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะเนาะ ลุ้นกับลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ติดไปนวมนิดๆ หน่อยๆ นะครับเนาะ พอได้เลือดสูบฉีดครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าไม่มัน ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะ มีเวลาต่อที่ลาวพัฒนานะครับ ถ้ามีเวลาก็ลงช่องชุมชนให้เหมือนเดิมครับเนาะ ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ